เมื่อกล้วยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยถูกทำเป็นไอติมกล้วยจะสามารถกินได้แบบปกติไหมแล้วกล้วยชนิดนี้คือกล้วยอะไรทำไมมันถึงใหญ่ได้ขนาดนี้บรรยากาศก็ร้อนคนก็ร้อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับโต๊ะข่าวแถลงการกล้วยน้ำว้าใหญ่สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นต่อไปนี้คือความไม่ปกติใช่มันคือกล้วยที่ใหญ่ผิดปกตินี่กล้วยเซเว่นนี่กล้วยไม่ปกติเหมือนกล้วยน้ำว้ามากผมกำลังสับสนว่ามันชื่อเทพรสหรือทิพรสเขาบอกบางทีก็เรียกพาโลบางทีก็ทิพรสเทพรสผมไม่รู้ว่าเขาปลูกเพื่อรักษาพันธุ์หรือว่าทำเมนูอะไรกันแต่จะลองกินก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้จะดูเล็กกว่าปกติหน่อยแต่ก็ใหญ่กว่าทุกคนนะทุกคนเนื้อมันแปลกๆกว่าทุกคน เฮ้ยเหมือนแป้งเลยอะเหมือนเม็ดมะม่วงหรืออะไรแบบเนี้ยพอแกะเปลือกมาแล้วก็ดูไม่ค่อยใหญ่มากนะ ไม่ค่อยอร่อย <laughs> เรามีปีศาจอีกหนึ่งตัวนี่ไม่ใช่พัด ถึงแม้ผมจะพัดมันก็ตามนี่คือกล้วยเทพนมทุกคนมันอันใหญ่มากหน้าตาเป็นแบบนี้มันไม่แยกผลเว้ยดูมันติดกันไปเลยรู้สึกเหมือนจะหวาน ให้ความรู้สึกเหมือนกล้วยไข่ผมเป็นคนกำแพงนะครับจะเคยชินกับกล้วยไข่ อืมอืมอันนี้ดีเลย เก็บไว้กินต่อได้ถึงเวลาไปทำ banana split ครับไป ในฐานะที่ผมเป็นเชฟมือโปรผมจะจัดการให้ทุกคนนะครับนี่คือกล้วยนี่คือมีดบอกทำไมไม่รู้ทั้งนั้นที่ทุกคนควรจะรู้อยู่แล้วนี่คือ อุปกรณ์วัตถุดิบอะทุกคน <laughs> ไอติมรสที่คุณชื่นชอบครับกล้วยที่เราต้องการอันนี้ขนมเปรี้ยวนะครับวัตถุดิบก็ตามนี้เลยทุกคนใครมีอะไรก็ใส่นั้นนะทำง่ายๆนะใครอยากทำเรือกล้วยกินเองที่บ้านตัดครึ่งระวังมือนะบอกเขา แต่คนทำคือใครเราแล้วก็ไอติม ที่ละลายแล้วคือสงสารไอติมจังต้องมาอยู่ที่ประเทศไทยมีความเป็นไอติมได้แค่แป๊บเดียวบล็อกหุ้ยมันก็สวยเนี่ยจับงี้นะ อืมอร่อย อืมอร่อยเกินจริงเนี้ยมันเป็นรสช็อกโกแลตรวมนะครับแต่ผมจะปาดแบบแนวขวางทำให้เราได้ช็อกโกแลตทุกรสชาติอืมขูดขูดขูดได้อยู่ แล้วมันก็จะม้วนกันนี่แต่ผมไม่เก่งแต่เดี๋ยวผมจะโบกลงไปเลยนะ ใช่แบบนี้แหละ ไอติมที่ทุกคนใฝ่หานี่ครับไอติมกล้วยที่ใหญ่ที่สุดแต่จะใหญ่สุดมันก็ต้องทำให้สมบูรณ์แบบมันยังไม่เป็นไอติมกล้วยเลยนี่คาราเมลสายรุ้งทุกคนมีความฝันอยากกินวิปครีมเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำให้แบบว่าหลายคนอิจฉามันมีเทรนอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม กับฟิวแล้วก็บักอะตบ กูทำอะไรเนี่ย ทุกคนดู อุ้ยทำไมมันไม่สวยเลยอะทุกคนดูดิไม่เอาดีด้านสวยเอาดีด้านหาขายขำ อุ้ยเกินปุยมุ้ย หุยทุเรศเกินปุยมุยทุกคนผมมีความสุขมากเลยขอบคุณมากนะครับที่มาดูคลิปนี้ มันจะเหมือนไหมลองกินทำไมไฟเป็นอย่างงี้วะมันดูเหมือนฉากฆาตกรรมยังไงไม่รู้ มันละลายแล้วนะ ไมโล กล้วยแบบตัดหวานดีมากใช่ ความรู้สึกแบบนี้แหละ นึกถึงสมัยเด็กๆไปเล่นสวนน้ำแล้วก็สั่งแบบนี้กินสวนสาธารณะยังไม่ค่อยไปเดินเลย ครับสุดท้ายเน้นกล้วยหน่อยเดี๋ยวหาว่ากล้วยไม่เด่นเลย รสชาติดียอดเยี่ยมถ้าคุณอยากทำตามคุณใช้กล้วยธรรมดาทำก็ได้แบบนี้เหมาะมากกับหน้าร้อนถึงมันจะน่าเกลียด <laughs> หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้นะครับอยากให้ทำเมนูใหญ่ๆอะไรอีกลองคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่าด้วยเด้อ